สวัสดีครับผมกับแคสเกมอยู่เย้นี่เกมที่มีชื่อว่า Kirby Star Allies นะฮะเอาล่ะเรามาต่อกันดีกว่าเมื่อครั้งก่อนอ่ะมัวแต่ทดสอบระบบเสียง เลยไม่ได้ดูว่าภาพมันแหลกนะฮะต้องขออภัยด้วยตัวระเบิดอ่ะ AA แน่นอน A ที่เป็น A นะ แต่ตัวเกมแม่ง เกรด F ไอ้เหี้ย เอาล่ะ เราเดินทางมาสู่อวกาศแล้วนะมาไกลแล้วเนี่ยไม่ออกทะเลเนี่ยออกอวกาศ แล้วด่านมันเยอะด้วยนะด่านเนี้ย ต้องถามว่า แบบเนี้ยจะเล่นจบอีกกี่คลิปไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกันไป เลิกกล ไปด่านแรกเลยถ้าไม่ไปก่อนเราจะรู้ไหมล่ะว่าด่านมันยาวไหมใช่ไหมล่ะ และกิบก็หายด้วยเนี่ยกิบหายไปไหนก็ไม่รู้ ต้องมาถือจอยคอน2อันมันดูแปลกๆแต่ไม่ค่อยถนัดแต่ก็โอเคได้อยู่ นี่ กระบองโอ้โหแท่งยาวใหญ่ใส่ไม่ยั้งสุดยอดเลย นี่ ยาวใหญ่ปะล่ะไอ้หนูแต่เราไม่เอาพลังซ้ำนะฮะเราต้องการ คนที่มี ผลงานดีแบบทำให้กูเจ็บได้ เนี่ยอย่างที่กากทำเจ็บไม่ได้แล้วก็ไปตายไปซะนี่ฮิโรเบิร์ต น่าเรียบร้อยมึง และ ทีมงาน ระเบิดจะกลับมาอีกรอบแบบเอาดิตี้ไปนึง มานี่ แฮ่ ทีมงานระเบิดคุณภาพกลับมาฮะทีมงาน comeback เราต้องการทีมงานด่วนๆ อีกตัวมานี่มานี่ สไตล์ logic เกมเคอร์บี้นะวิธี spawn เพื่อน นั่นเวลาทำลายเพื่อนก่อนหนึ่งทีไง โอเค ไปเก็บดาวด้วยสิ เราต้องการชีวิตนะรู้ไหมเรามีอยู่45ก็จริงแต่มันไม่พอหรอกไม่ใช่เพื่อแบบสแปมเวลาตายเงี้ย โอเค เก็บจิ๊กซอว์ด้วยนะพวกแกจำไว้ ทีมงานระเบิดคุณภาพเราจะไม่ระเบิดแค่คนเดียว ระเบิดตุ้มตั้มเผาใบกระท่อมเผาไม่ทุกอย่าง แต่ว่ากระท่อมมาแบ่งกันหน่อยก็ได้โอเคเปิด ด่านนี้มันถึงมันต้องมีกล่องเอาช่างมันเถอะ ไม่จำเป็นฮะมันไม่ใช่เรื่องสำคัญ อุ้ย เฮ้ยกล่องเยอะไอ้ฟ้ามานี่ จูบกันหน่อย เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด อุ้ยดาวเยี่ยม ช่วยกันระเบิดหน่อยหนู ไม่ใช่บอสไม่อยู่แล้วก็ไม่ระเบิดกันนะอย่าอู้อย่าอู้เคอร์บี้ไม่จ่ายนะบอก เลย ถ้าทำงานแล้วเคอร์บี้ไม่จ่ายนะจ๊ะ นี่อะไรอ่ะ กุญแจแน่นอน Unlock เยี่ยม Everyone let's go move on to the next เอ้ย หมดทีมแล้วครับตอนนี้ เอาระเบิดทุกคนเอาช่วยกันระเบิดเลยเอา ยังไม่มีใครจัดการให้เอา โอ้พวกมึงแม่งอู้อ่ะเดี๋ยวกูก็เปลี่ยนใหม่หมดยกตีแม่งเลย แม่เหลือเกินจริงๆเอาช่วยกันสิจ๊ะ เออ นี่ฮะไม่ เล่นพลังอื่นนะเล่น แต่ระเบิด เออ อะไรตายไปซะไอ้หนู เอา เออ แน่กรอบหัวรุนแรงมากเลยได้ไหม ตอนนี้เศรษฐกิจนี่ไม่ดีอยู่ นะแบบออกไปนะเอาระเบิดไปวางอ่ะ ระเบิดของเล่นนะเฮีย ให้คนมันตื่นรู้ว่าเรากำลังประท้วงนะ เฮ้ยเขาต้องไปไหน โอ้ไม่ได้ขนามือกูเลย ระเบิดเผาไปก็ต้องระเบิดเผาไปก็ต้อง เราจะปล่อยให้ใครรอดไม่ได้นะ มาจุดให้หมด บางทีก็ทำตัวเป็นประโยชน์เป็นนี่หว่า เฮ้ยแช่ไม่เอาไม่ใช้ ปาระเบิดสิโลกรอมันรออะไรกันวะอะ จากโดนเลิกจ้างจริงใช่ไหมอุ้ยไม่กุญแจ ระเบิดดิ นี่ไม่อะไรแครอท ล็อกกุญแจโอเคไป โอ้โหมันทำไมข้างหลังมันโล่งจังวะ วิวมันดีนะมันผิดจากตรงนี้เลยอ่ะ มันมีทางเดียวให้เราเดินไปแล้วมันแบบมัน ดูมีอะไรเยอะกว่าข้างหลังอีกนะ เฮียบอส บอสมาจ้ะบอส เฮียตั้งนานเพิ่งกระโดดใส่นั่น เฮ้ยมันจะสรุปแพ็ก จะสลิมแพ็กนั่นนะ อุ้ย เฮ้ย ไม่ได้ระเบิดกูสำคัญ เอาสิจ๊ะ ทีมงานคุณภาพเอาเลย เอ้ยเฮ้ยมันจะเฉียว นั่น อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอ้ย ร้อย อันนี้มีคนขี้เกียจเราเอาไอ้เหลืองออกไอ้เหลืองดูขี้เกียจสุดไป ตอนนี้เราไม่ใช่ทีมงานคุณภาพแล้วเราเป็นทีมระเบิด3คน ระเบิดไป เออ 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 ให้มันรู้บ้างว่าไผ่เป็นไผ่ บอกเลยเคอร์บี้ที่บุกอวกาศ อย่าเด็ดขาดนะฮะ อย่าทำร้ายเคอร์บี้กับโลกของเคอร์บี้ มันเคอร์บี้ตายเป็นอวกาศนะฮะ บอกไว้เลย เออ ดิ ก็จัดการซะสิโถ เออ ดี ดีฮะ ดีดีขึ้นไปชนมันดีดีดี เออโชว์ลิวเคนเหรอ โอเค ผมตั้งแต่นักดาวโง่ๆต้องการกุญแจฮะ จะได้จบด่านสักที สีเขียวได้อยู่ อุ้ย อุ้ย เหลือมานี่ โอเค โอ้จบหมดแล้วนะ โอเค แล้วกุญแจแล้วไป unlock ก่อน นะข้างบนมันทางไป แล้วก็เราก็ขึ้นไป อุ้ยอุ้ย ผมเกิด อ้าว เออ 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 มา โอเค พร้อมยังนาย นายเราที Get on แฟนโทรจนเราเข้าไป เอ้ย เอ้ย อย่างนั้นแหละโถ นั่นแหละ เราต้องการแค่นี้แหละ ข้างในน่ามีชีวิตใหญ่ปะ นั่น กด นี่แต่เรายังไม่เจอไอ้ตัวจิ๊กซอว์ตัวใหญ่เลย แต่มันยิงเพจเอาไว้ละ โอเค ได้ ถือได้ฮะ ไปทุกคน เรากลับบ้านกันเถอะ กลับไม่ได้นี่หว่า เราอยู่บนอวกาศแล้วเนี่ย เราต้องสานต่อภารกิจให้เสร็จ หัวใจหาเหวส้นตีนแตกไปไหนก็ไม่รู้แล้วนะ ตัวไอ้พวกสามเจเนอรัลเอาไปนี่แหละดิ อะไรวะ ไปฐานมันอะ อึ๊บ ใครดีวะ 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 เอาสามมาสักคนดีกว่า นี่ เอาซูซี่นะฮะ จากโรบอทแพลเน็ต แทนใครดี แทนในเขียวล้านในเขียวไป นี่ มานี่ครับ ได้สาวมา ชุ่มชื้นหัวใจแล้วพวกมึง ทำงานกันให้ดีนะ สาบเสกออกมาเพื่อพวกมึงโดยเฉพาะแล้วเนี่ย ไม่ใช่เพื่อตัวเองแล้วเนี่ย จริงๆ เราไม่ใช่คนน่านะฮะ ก็ว่าไป แล้วก็อย่างว่านะฮะว่าเราจะไม่ไปด่านพี่โอ้ยมันมีไงวะทำไมวะ ไอ้เราด่านวันนั้นอะไปเล่นที่หลังก่อนเราไปด่านหลักดีกว่า ด่านนี้ด่านหลัก แบบเพนเน็ต มิสทีน ที่เป็นเครื่องสำอางเปล่าวะ แล้วด่านมันเป็นน้ำว่ามิสทีนยังไงวะ ไอ้ที่ไม่โดนละค่าลิขสิทธิ์ก็ดีชิบหายแล้วเนี่ย โอเค โอ้ตอนนี้ไม่แต่น้ำอุ้ยอย่าไม่เอา เดี๋ยวนะ drop ทิ้ง เอาดาบมา ไม่ข้าไม่เอาไอ้นี่เดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอาดาบจะเอาดาบ อะไรมา ไม่หรอกว่าในน้ำเพราะว่าต้องใช้ระเบิดอะ ระเบิดมันจะใช้ไม่ได้ใช้ดาบดีกว่า อุ้ย โหมันมีแต่กระแสน้ำอะ แต่เชื่อมากเลยอะ อุ้ย โห เก็บได้แล้วทุกคน เต โอ้มันรีเมคจาก โอ้โห เพลงนี้มันรีเมคจากไอดีมแลนด์3อ่ะ ตึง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  เก็บส้มใครเอาพลังหน่อยไหมไม่มีนะ ทำดีทำดีทุกคนทำดี แต่เราจะไม่จ่ายค่าจ้างให้นะ มีบอส ไม่ใช่หรอก มันแค่ปลาหมึกโง่ๆน้อง ใครมีพลังอะไรมั้งวะ โอ้ย อ้าวโยนกูเฉย เฮ้ย เฮ้ย ใครมันน่าจะมีพลังแค่ไหนเอ๊ะระเบิดมาจากไหน โอ้ยลิง น่าละมีกันอยู่3คนก็ไปให้มันตีอ่ะดี โอ้ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ ไอ้หนูโยน โยนโยนโยน เอ้ยเป็น โอ้ยต้องไปแล้วมันโยนเลยเหรอเอาดิสิ จัดอะไรก็ได้ เอ้ย ไม่เอาด้วยเฮียยิง มันก็แค่ เดี๋ยวเราต้องการน้อง น้องมานี่ ระเบิดออกฮะ ไอซุปเพลงไม่ได้เอาออก เอาพลัง โอ้โห ไอปักหน้าปี <laughs> ให้ผมก่อน โอ้โหอดโชว์เท่เลยมึง อ่ะ โอเค เอาละเราได้ดาบสายอสนีบาตมาแล้วนะ เข้าไปเข้าไป ปึ๊บ มันทำอะไรกันข้างบนวะเนี่ย บอทนี่ระดับทริปเปิลเอแกมึง นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ สะพานเพื่อนอีกแล้วเหรอ อึ๊บ ให้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ วับปั๊บ ข้าม นี่อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวนะต้องให้แดงมาอยู่หน้าดิ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ไม่ได้ ต้องคิดดีๆละ เพราะว่าเราต้องการเอาไอ้ตัวสีแดงเข้าก่อนใช่ไหมล่ะ ไอ้ฟ้ามันต้องลงไปเดี๋ยว คือเอาแดงอ่ะคือให้แดงอ่ะเดินมาก่อน อึ๊บ ไม่ได้เดี๋ยว เช็คกันก่อนอึ๊บแดงมา เงิน ไม่ได้ต้องขึ้นบน เฮ้ย แล้วก็น้ำเงินไอ้แดงก่อน น้ำเงินมา โอเค แต่ให้มันโง่เดินชนกันยังไงมันก็ไอ้นี่ไง แดงไปก่อน โป๊ะ ไอ้ฟ้าตาม โอ้โหเรามันจีเนี่ยจริงๆเลยซูซี่เก็บเลยซูซี่เธอคนเดียวเนี่ย แบ่งให้ซูซี่ โอเค แต่จิ๊กซอว์อันใหญ่มาเยี่ยมโอ้โห ทำไมคนเล่นมันจีเนียสจนอย่างนี้วะโอ้ อยู่ในน้ำไม่มีพลังสายฟ้าเลย อุ้ย อ๋อออกได้ มาอสุนิบาตลงไปทีนึง เป็นไงล่ะมึงจากไฟฟ้าดับอสนิบาต แต่ใช้ในน้ำไม่ได้นะสิดาบนี้แม่งโคตร useless เลย ดาบอย่างดีนะดาบไฟฟ้าเท่นะแต่อยู่ในน้ำนี่ ไร้ประโยชน์ชิบหายเลยเนี่ย ได้ใช้ดาบโง่ๆแล้วตอนนี้ใช้ปันประธานอสนิบาตไม่ได้ กว้างมึงรู้ดิไม่ได้ ไว้เร็วเร็วเร็วไว้เร็วเอาจำไปจำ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 โอ้เหี้ย จำจำไอ้หนูจำ จำไม่เอ้ยที่เหลือไปไป เหลือมึงเลยอุ้ย เติร์ดเติร์ดเติร์ด แต่ทางไปได้นี่ โอเคลงมา โอ้ มันกะจังหวะให้เราโดนเลยนี่หว่าเฮ้ย ถึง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 ก็ถึงถึงถึงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อ้ายยา ตอนนี้ว่าจะไม่ถึงซะละ เฮ้ยมันอัพเยี่ยมนี่หนู ใครไม่รู้เก็บได้ดีมาก นะ เนี่ย ไม่มีปุ่มไปต่อฮะ เฮ้ยมันไม่มีปุ่มด้วยว่ะ โอเค เติร์ดเติร์ดเติร์ดอุ้ย ไม่ชอบวางตำแหน่งให้โดนอีกแล้วโอ้ no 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 ลงมาละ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 เฮ้ย ไหนซูซี่ไปไหนซูซี่โอเคทุกคนไป อะไรอ่ะยังอยู่ในน้ำอีกเหรอ ด่านนี้ไม่มีแต่น้ำโอ้โหดาวน้ำอ่ะ ชี้หมาแล้วไม่ฟ้าอ่ะจัดการนะไอ้หนู จัดการสิ อ่ะ ไม่ได้เหรอ อันนี้ใช้หิน แสดงว่าเราไปไม่ได้ตรงนี้ โอเคฮะไม่ไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรช่างมัน ไม่อยากอยู่ในน้ำแล้วอะออกน้ำเลยไหมไม่ได้เลย โอเค ปึ๊บปึ๊บโอ้โหจะใส่น้ำอีกแล้วอ๋อใจตื้น เอามาดีด้วยสิสาม เรียบร้อยเสยขึ้น ในปันวารีเนี่ยได้ที่สุด เป็นไงล่ะมึงนี่ดาบเอาไปหรอ นายก็ นายพิฆาตอสูรไม่ได้นะอย่ามาพูด แต่ถ้าเราเอาดาบตีในตีตรงน้ำ เนี่ยมันจะกลายเป็นสายฟ้าเท่อะ โยโย่เหรอโยโย่เหรอ ไม่โยโย่ไม่เอาไร้ค่า แต่ว่าปาร์คอะไรเริ่มจะไร้ค่ากว่าละ เราจะเลิกจ้างนายแล้วนะปาร์คถ้านายทำตัวยัง ทำตัวง่อย นี่อะไรอีกอะ สวิตช์ปุ่มกดใช่ไหม นี่ไง อึ๊บ แล้วก็ ขึ้นไปให้ได้ ตุ่มตุ่มตุ่ม อือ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  ออกด่านเนี่ยแม่งมีแต่น้ำมาด่านเนี้ยไป ใส่ฟ้าไม่ค่อยมีประโยชน์เลยอ่ะ อดโชว์เท่เลยลูกนี้เอาดาบน้ำมาเดี๋ยวปานวารี โกเกมละ อึ๊บ สเปนโกโดด โอ้ ไรแค่สามเองอะไรวะ เฮ้ มันเพลินมากนะเพลงอ่ะถ้าเราฟังดีๆนะ โอ้โหมันมีด่านบอสว่ะมันน่าเตาใจกระด่านนั้น อยากไปนะ เอาไงดีวะ มันคือด่านไปต่อป่ะเนี่ย ไม่ดินี่ก็คือไปต่อ ด่านพิเศษยังไม่เข้านะ เพราะจริงมันเปิดให้เราเข้าทุกด่านอยู่แล้วใช่ปะล่ะ ใช่ไหมหรือว่าเราต้องแบบพิชิตทุก ดาว ก็ไม่นี่เนอะ งั้นโอเคเราไปด่านต่อไปอีกด่านหนึ่งแล้วกันนะ เรามาไกลแล้วอยู่ไหนเนี่ย โอเคด่านนั้นเราผ่านมาแล้ว นี่จะเป็นวิหาร อะไรบางอย่างไม่น่าใช่วิหารนะเหมือนเป็นที่ที่ทำด้วย ไม้เหรอ น่าจะใช่แล้วล่ะ โอเค เอาไปเรื่อยไปสิกระสุนโง่ๆ ไฟฟ้าเริ่มมีประโยชน์อ่ะ ขอปานวารีได้ปะแบบใช้น้ำอ่ะ มันต้องมีตัวใช้น้ำในด่านบ้างแหละโธ่ โอเค เฮ้ยฉันใช้อย่างนี้เลยเหรอ ไม่ง่ายไปเปล่า อันนี้มันไม่น่าให้เราเข้าไปง่ายๆแน่นอน แต่นะมันต้องมีอะไรบางอย่างสิ เดี๋ยวเราเล่าก่อนนะฮะ น่ามันมีทางไปต่อเดี๋ยวอันนี้ก่อนก็ได้ เฮ้ยมึงเลิกวิ่งเล่นกันหน่อยสิทำงานทำงาน หัดทำการมั่ง มัวแต่ยืนบื้อนั่นมีบอสด้วย ปันวันนี้ไปที่หนึ่ง ปันวันนี้รูปแบบที่สอง ปันวันนี้รูปแบบที่สี่กระสุนโง่ๆ เอาวันนี้รูปแบบที่หนึ่ง ไหนนะ อะไรอ่ะ ปันวันนี้รูปแบบที่สอง เรียบร้อยตายไปดิเป็นไงล่ะ ไม่ใช่ปันวาลีเขาเรียกว่าปานอะไรวะปานอัศนีบาทเลยเหรอ ไอ้เชี่ยโคตรมั่วเลยว่ะ จุดใหม่จุดใหม่ทุกคนแตก เอ๊ะ อ๋อผ่านมาแล้วถึงจะเข้านั่นได้ โอเคโอเค มันต้องการน้ำอยู่แล้ว มันน่าจะมีบอสนี่ไงบอส อันนี้รูปแบบที่หนึ่งอุ๊ยไม่โดน อันนี้รูปแบบที่สี่กินนะ อันนี้อุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย อันนี้รูปแบบที่หนึ่ง อุ้ย อันนี้รูปแบบที่สอง รูปแบบที่สองรูปแบบที่สองรูปแบบที่สอง อุ้ย กูอีกแล้วเหรอ อ๋อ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 ฆ่ามาที่เอ้ยโอ้ยมันจะฆ่ามันได้ มันเป็นพวกกูอยู่นี้เลย ต้องการคนทำอาหาร จัดการอาหารให้หนู เอาไประเบิดอัศนีบาท อย่ามึงทำอาหารให้คนกินไม่ได้เหรอ เขากากว่ะตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ยไม่ได้ดิ เอาได้นี่หว่า แต่ละ เหลือสามที่ที่ต้องไป นี่อะไรปู ปูหอยปูปลา นี่ได้ไหม ได้ ไอ้หนูโครงกระดูกก็มั้งแต่ภาคสามโอ้โหแม่งรีเมคมาหลายภาคนะไอ้ตัวนี้ โอเค จัดบอสมาเลยหนู เอาไปเรื่อยๆแบบไอ้ปลาสิดาลงหนึ่ง ไม่ใช่ดินะ ไปที่สี่ ไปที่สอง ไปที่หนึ่ง อ้าว โอ้โหเอาเพื่อไปทำอาหารเหรอเฮ้ย เออดีว่ะ มันบริบาอัศนีบาท รูปแบบที่สอง พุ่งแม่งเลย รูปแบบที่สองอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง เรียกบาอัศนีบาทรูปแบบที่หนึ่ง ตายไปซะมึง ไรค่าเปล่าประโยชน์ เรียบร้อย จะได้ข้าวโพดด้วยล่ะ เฮ้ยจิ๊กซอว์เยี่ยมไปเลย โอเค จะเปิดได้อีกอันหนึ่งละ ไม่แต่นี้ลูกอยู่แต่นี้ลูกอยู่ โอเคเหลือสองอันนะฮะ อันนี้เราเข้าไปแล้ว อันนี้ยัง แล้วก็จะเหลือไอ้ตรงหัวโกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้เข้า บอสมาบอส เอาไป เอามาเรื่องแบบที่สี่ เดี๋ยวกัน อุ้ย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 เละเละเละ เสยลง ว่าบัตรอัศนีรูปแบบที่ห้า นี่มันทำอะไรอ่ะ โอ้ god โอ้ god โอเค ไปที่แบบที่ห้า ปันอาลีพ่อบัตรอัศนีรูปแบบที่ห้า อุ้ยเหี้ยวะ โอ้ซูซี่แบบหิน เป่งเป่งเอาลงไปด้วยเว้ย กูให้อร่อยด้วยล่ะ เย้ ห้ามึง กูให้ต้องให้อะไร งั้นละซูซี่โถ มาวันนี้แบบที่ห้า เหลือไม่เอานะ ไป อันล็อกอีกหนึ่ง โอเคละเราเหลืออีกหนึ่งละ เราก็จะถึงความจริงแล้วทุกคน มินนา กัมบัตเต พยายามเข้ามาทุกคน นี่ยังเข้าไม่ได้ โอเค เหลืออีกหนึ่งดอนะเหลืออีกหนึ่งดอ มา มันจะแน่แค่ไหนอะฮะบอสอะ เปิดบอลปลาลีรูปแบบที่2รูปแบบนี้รูปแบบที่1ปลาอัศนีรูปแบบที่2อุ้ย อุ้ยไม่ได้เดี๋ยวดาบหาย โอ้ เอาไปดิปลาอัศนีรูปแบบที่2รูปแบบที่5รูปแบบที่4อัศนีรูปแบบที่1เรียกแล้วเรียกแล้วเอาลงลงโอ้โหไม่ทัน เคอร์บี้จะไปทำอะไรกับตูนตอนน่ะโอ้ ไปที่2ตายซะหมดประโยชน์แล้วมึงอ่ะ โอเค ทุกคนแจกจ่ายแจกจ่าย เรียบร้อย เราเอาล็อกแล้วฮะครบหมดแล้ว เปิด โอเค เฮ้ยด่านนี้ลูกอยู่ด่านนี้ลูกอยู่ใช้ได้ใช้ได้ ไป ตอนนี้28แล้ว ตอนนี้ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ part นี้ อึ๊บ2เหรอไม่1ว่ะ โอ้ยมัน อันนี้ได้เยอะอยู่ ไม่ต้อง6แน่ ภาพ2เกือบเสร็จพอดีเลย แต่เราไม่ได้จิ๊กซอว์ตัวใหญ่ว่ะเสียดาย โอ้โหมันเป็นแต่ด่านบอสว่ะ สงสัยต้องมีรีด่านแล้วล่ะจริงคือต้องเก็บ อุ้ย สงสัยต้องเก็บด่านให้ครบก่อนแล้วค่อยเก็บบอสโอเคเอาละฮะตอนนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ที่เหลือไว้ไปด่านพวกเนี้ย special อ่ะด่านไว้ก่อนพวกเนี้ยมันมีบอสไง เราจะได้ไปตบบอสกันทีละ ด่านนะครับผมข้างหน้าข้างหน้าสำหรับตัวนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย